แผลที่2ก็น่าจะอยู่บริเวณ นี้นะครับ เดี๋ยวทำการเจาะลงไปดูอีกทีหนึ่ง อันนี้นะครับแผลที่2รั่วน้อยนะครับแผลที่2ยางเยิงปิ้นหมดแล้วครับเนี่ย ดีไม่ดีรั่วตั้งแต่ น่าจะรั่วมานานแล้วนะครับ อันนี้ก็ได้ทำการตัดต่อท่อใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเทสอีกทีนึงครับแล้วก็เดี๋ยวจะกลบพื้นผิวเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ซ่อมแผล2แล้วนะครับเดี๋ยว มาเช็คมิเตอร์อีกรอบนึงนะครับว่ายัง หมุนอยู่หรือเปล่า นิ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่หมุนแล้วนะครับมิเตอร์นิ่งปกติแล้วนะครับถ้าน้ำเต็มถังนะครับ เรียบร้อยนะครับจบงานครับขอบคุณครับ